ตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยหก ระดับพลังของเผ่ายมโลกที่ส่งการโจมตีออกมาไม่ได้ถือว่าอ่อนแอเลย เพราะต่ำที่สุดอยู่ในเขตแดนเจ้าแห่งเต๋าแล้ว อยู่นิ่งๆและยอมจำนนซะ มันจะได้ไม่เจ็บตัว หนึ่งในพวกเขาได้ส่งเสียงออกมา เผ่ายมโลกทั้งหลายรู้ดีว่าด้านหนึ่งมีโลกของมนุษย์อยู่ ซึ่งมันถูกผนึกเอาไว้ ทว่าตอนนี้กลับมีมนุษย์ปรากฏตัวขึ้นที่นี่ ดังนั้นหากว่าสามารถจับตัวกลับไปได้ ก็จะต้องเป็นความดีความชอบครั้งใหญ่อย่างแน่นอน ชายคนนั้นได้คว้ามือเข้าใส่ทางเขา ขณะที่พลังยมโลกอันเข้มข้นได้ระเบิดออกมาอย่างบ้าคลั่ง พริบตาฝ่ามืออันทรงพลังก็ได้ปรากฏขึ้นเหนือศีรษะของหลินเทียน ฟุบ แม้ว่าหลินเทียนจะไม่ได้ขยับไปไหน แต่ว่าฝ่ามือนั้นกลับแหลกสลายลงทันที นี่จึงทำให้เผ่ายมโลกคนนั้นได้แต่ผงะไป นี่เจ้า ฝ่ามืออันทรงพลังยังไม่ทันได้แตะต้องหลินเทียน แต่ว่ากลับถูกทำลายลงโดยม่านพลังนั้น นี่มันเป็นความน่ากลัวขนาดไหนกัน เขารู้เพียงอย่างเดียวว่ามนุษย์คนนี้แข็งแกร่งมาก หนีเร็วเข้า ความคิดนี้ได้ผุดขึ้นมาในใจของเขา ก่อนที่เขาจะรีบหันหลัง และพุ่งหนีออกไปอย่างไม่ลังเล โดยที่เขาไม่ทันจะได้ส่งเสียงบอกกับคนอื่นด้วยซ้ำ เป็นเพราะว่าเขารู้ดีว่าตัวเองไม่สามารถล่วงเกินมนุษย์คนนี้ได้ หลินเทียนได้หันมาออกไปเล็กน้อย ก่อนที่ดวงตาของเขาจะส่องประกายออกมา และทำให้มิติตรงหน้าถึงกับปีแตก และเฉือนร่างของอีกฝ่ายออกเป็นชิ้นๆ พร้อมกับตกตายลงไปอย่างสมบูรณ์ นี่มันเป็นไปได้ยังไงกัน หนีเร็วเข้าทุกคน เผ่ายมโลกที่เหลือ ต่างก็พากันหวาดผวาไป ก่อนจะหันหลังและพุ่งหนีออกไป เป็นเพราะว่าชายคนนี้เป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่พวกเขา แต่ว่ากลับถูกสังหารลงอย่างง่ายดายแบบนี้ หลินเทียนได้หันมาออกไปเล็กน้อย ก่อนที่คลื่นกระบี่จะพวยพุ่งออกไปจากร่างของเขา ฟุบฟุบฟุบ เลือดได้สาดกระจายออกไปรอบทิศทาง ขณะที่เผ่ายมโลกทั้งหลายได้ตกตายลงทั้งหมด และเหลือผู้รอดชีวิตไว้เพียงคนเดียวเท่านั้น มันเป็นเพราะเขาได้เห็นภาพความทรงจำก่อนหน้านี้ ที่เผ่ายมโลกได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปมากมาย ที่ไม่เว้นแม้กระทั่งเด็กทารกและสตรี ซึ่งทำให้เขารู้สึกไม่สบอารมณ์กับเผ่าพันธุ์นี้เอามากๆ แถมอีกฝ่ายก็มักจะพยายามจับตัวของเขาทุกครั้งที่ได้เห็นเขา ดังนั้นแล้วเขาจึงไม่ปราณีพวกมันแม้แต่น้อย ไม่นะ จะสังหารข้าเลย คนสุดท้ายที่เหลืออยู่ได้แต่ส่งเสียงสั่นๆออกมา หลินเทียนได้ก้าวเดินออกไป พร้อมทั้งอ่านความทรงจำของอีกฝ่าย เพื่อค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับแสงเจ็ดสีที่เขาได้กล่าวออกมาก่อนหน้านี้ ก่อนจะบดขยี้ร่างของอีกฝ่าย จนแหลกสลายหายไป เทือกเขาหยุนตวน เขาได้พึมพำออกมา จากความทรงจำของอีกฝ่ายนั้น เขาได้รับรู้มาว่า มันอยู่ในเทือกเขาขนาดใหญ่ที่อยู่ห่างออกไปจากสถานที่แห่งนี้มาก ไปกัน เขาได้พูดออกมา พร้อมทั้งหันหลังและเดินจากไป เจ้าหนู เจ้าแน่ใจแล้วงั้นหรือ ว่ามันเป็นสิ่งที่เจ้ากำลังต้องการตามหาอยู่ จระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงออกมา ยืนยันไม่ได้ แต่ก็มั่นใจเก้าในสิบส่วน หลินเทียนได้ตอบกลับไป มันเป็นเพราะว่าประกายแสงเจ็ดสีนั้น มันมีความเป็นไปได้ว่ามันจะเป็นเศษเสี้ยวกระบี่ของเขา ความเร็วของเขานั้นสูงมากๆ ถึงขั้นพุ่งผ่านระยะทางออกไปได้หลายกิโลเมตร ภายในช่วงเวลาพริบตา จระเข้เบญจธาตุเองก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา เพราะทำเพียงแค่พุ่งตามหลังของเขาไปเท่านั้น หลังจากนั้นก็ไม่รู้เลยว่ามันผ่านไปนานขนาดไหน ก่อนที่พวกเขาจะไปถึงเทือกเขาขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง เมื่อมองออกไปแล้วก็จะพบว่ามันมีพื้นที่กว้างอย่างมาก แถมยังสูงทะลุก้อนเมฆ ซึ่งอัดแน่นไปด้วยกลิ่นอายที่เก่าแก่ พร้อมทั้งลายล้อมไปด้วยกลุ่มหมอกหนา นี่คือเทือกเขาหยุนตวนงั้นหรือ จระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงออกมา ใช่ หลินเทียนได้พยักหน้าของเขา จากความทรงจำของอีกฝ่ายก่อนหน้านี้ มันเป็นเพียงสถานที่ที่ดูธรรมดาธรรมดาเท่านั้น แต่ว่าหลังจากที่ปรากฏแสงเจ็ดสีออกมาแล้ว ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และทำให้สภาพพื้นที่แห่งนี้เปลี่ยนไปอย่างมาก แถมยังถูกลายล้อมไปด้วยกลุ่มหมอกที่ดูไม่ธรรมดา ไปกันเถอะ เขาได้หันไปพูดกับจระเข้เบญจธาตุก่อนจะก้าวเดินออกไปในทันที ต้นไม้ภายในสถานที่แห่งนี้ มันดูแข็งแรงทนทานกว่าภายนอกเป็นอย่างมาก แถมยังอัดแน่นไปด้วยพลังชีวิตอันเข้มข้น หืม แปลกแฮะ ดูๆแล้ว มันน่าจะเป็นต้นไม้ที่เพิ่งจะโตขึ้นได้ไม่นาน ทว่ากลับแข็งแกร่งได้ขนาดนี้ จระเข้เบญจธาตุได้แต่แสดงสีหน้าประหลาดใจออกมา มันได้แต่มองออกไปพร้อมทั้งพบกับร่องรอยที่อยู่บนผิวดิน แถมยังเป็นรอยของต้นไม้ที่งอกขึ้นมาใหม่ๆด้วย ใช่จริงๆ หลินเทียนได้พยักหน้าของเขา จากข้อมูลที่ได้รับมานั้น มันเป็นการปรากฏตัวของแสงเจ็ดสี จึงทำให้สภาพพื้นที่โดยรอบพลันเปลี่ยนไปอย่างมาก ถึงขั้นที่ต้นไม้เติบโตขึ้นภายในชั่วข้ามคืน เขาไม่ได้พูดอะไรออกมา พร้อมทั้งกวาดตามมองออกไปรอบๆ ก่อนที่เขาจะก้าวเดินเข้าไปภายในพื้นที่ส่วนลึกของมัน ตามข้อมูลที่เขาได้มานั้น แม้ว่าจะรู้ว่าแหล่งแสงสว่างมันมาจากสถานที่แห่งนี้ แต่ก็ไม่มีตำแหน่งที่แน่ชัดมากนัก ดังนั้นแล้วจึงจำเป็นจะต้องค้นหาด้วยจิตสัมผัส โดยอาศัยการตอบสนองของกระบี่ในทะเลความรู้ของเขา เพราะตราบใดที่เขาเข้าไปใกล้ระยะหนึ่งแล้ว มันจะส่งสัญญาณออกมาด้วยตัวของมันเอง เขาและจระเข้เบญจธาตุที่พากันก้าวเดินเข้าไปได้ไม่ทันไร ก็มีเสียงคำรามดังสนั่นหวั่นไหวถูกส่งออกมา มันตามมาด้วยคลื่นพลังอันหนักหน่วง นี่จึงทำให้พวกเขาพากันหันมองไปที่กันและกัน ก่อนจะรีบเร่งฝีเท้าขึ้นไปอีก ไม่นานก็พุ่งผ่านออกไป และได้พบกับแม่น้ำขนาดใหญ่ที่ไม่รู้เลยว่า มันมีต้นน้ำมาจากที่ไหน ก่อนจะพบกับกลุ่มผู้เชี่ยวชาญเผ่ายมโลกมากมาย ที่กำลังตามล่าหาสมบัติกัน ทองคำอัคคีสามารถนำไปหลอมอาวุธเทวะได้ นี่มันเศษเสี้ยวอาวุธปาด กิตตันนิรันดร์นี่มันมากกว่า หนึ่งหมื่น กิโลกรัม ยาประกายม่วง มันอัดแน่นไปด้วยพลังชีวิตอันเข้มข้น สามารถนำไปกลั่นเป็นยาอายุวัฒนะได้ โลหะนี่มันเศษเสี้ยวอาวุธสวรรค์ เสียงโห่ร้องได้ถูกส่งออกมาอย่างดัง แม้ว่าหลังจากที่ลำแสงเจ็ดสีจะส่องสว่างออกมาแล้ว มันก็ได้หายไป แต่สถานที่แห่งนี้กลับเปลี่ยนไปอย่างมาก เหล่าผู้เชี่ยวชาญเผ่ายมโลกที่อยู่ที่นี่ ต่างพากันแสดงสีหน้าตื่นเต้นออกมาถึงขีดสุด เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ทำให้หลายๆคนพากันกระโจนลงไปในน้ำเพื่อตามหาสมบัติ ภาพเหล่านี้บ่งบอกได้ถึงความไม่ธรรมดาของแม่น้ำแห่งนี้ ดวงตาของเหลียนเทียนได้เป็นประกายออกมา พร้อมๆกับเบิกเนตรแห่งสัจธรรมของเขา ก่อนที่เขาจะมีสีหน้าเปลี่ยนไป เป็นเพราะว่าเมื่อมองออกไปแล้ว เขาสามารถมองเห็นก้อนอัญมณีขนาดใหญ่ที่มีขนาดเท่ากับกำปั้น ซึ่งมันให้ความรู้สึกไม่ธรรมดา แร่สวรรค์ เขาได้พึมพำออกมา อะไรนะ จระเข้เบญจธาตุถึงกับโห่ร้องออกมา แร่สวรรค์งั้นหรือ มันอยู่ด้านหน้างั้นหรือ นี่เจ้าพบมันแล้วสินะ มันเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้หลินเทียนได้รับกิตตันโลหิตชั้นเลิศมา และตัวของเขาเองก็มีคันธนูที่เป็นอาวุธปราดขั้นปลายอยู่แล้ว ดังนั้นตราบเท่าที่เขาหาแร่สวรรค์พบ ก็จะสามารถใช้มันหลอมเป็นอาวุธสวรรค์ได้ ทำให้เมื่อได้ยินหลินเทียนพูดชื่อแร่นี้ออกมา จึงส่งผลให้สีหน้าของมันพลันเปลี่ยนไปโดยทันที หลินเทียนได้พยักหน้าตอบกลับไปว่า พบแล้ว จากการฝึกฝนอยู่กว่าสามปี ทำให้เขาเชี่ยวชาญในทักษะเนตรแห่งสัจธรรมของเขา และทำให้มันแข็งแกร่งขึ้นมาก ถึงขั้นสามารถมองเห็นใต้น้ำแห่งนี้ว่ามันมีแร่สวรรค์อยู่ แล้วจะรออะไรกันอยู่อีก รีบไปเอามันมาเร็ว จระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงออกมา หลินเทียนได้พยักหน้าของเขา ก่อนที่เขาจะก้าวเดินออกไปในทันที นี่จึงทำให้สีหน้าของผู้เชี่ยวชาญเผ่ายมโลกทั้งหลาย พากันเปลี่ยนไปอย่างมหันต์ มนุษย์กันหรือ หนึ่งในพวกเขาได้ส่งเสียงโห่ร้องออกมา ไม่ใช่ว่ามันคือเผ่าพันธุ์ที่อ่อนแอที่สุดที่อยู่อีกฟากฝั่งหนึ่ง ทำไมจึงได้ปรากฏตัวขึ้นที่นี่ ไม่ใช่ว่าช่องทางนั้นถูกปิดผนึกเอาไว้หรือไง นี่มันอะไรกัน เหล่าผู้เชี่ยวชาญเผ่ายมโลกได้แต่พากันผงะไป เพราะว่ากลิ่นอายที่หลินเทียนส่งออกมากับพวกเขา มันช่างแตกต่างกันอย่างมาก จับตัวมันเอาไว้เร็วเข้า หนึ่งในผู้คนได้ส่งเสียงออกมาอย่างดัง นี่จึงทำให้เผ่ายมโลกทั้งหลาย พากันคว้าเข้าใส่ทางหลินเทียนอย่างพร้อมเพรียง บุ้ม เหล่าชาวเผ่ายมโลกที่กำลังตามล่าหาสมบัติอยู่ ก็ได้วางทุกสิ่งอย่างในมือของพวกเขาลง พร้อมทั้งกระโจนเข้าใส่ทางหลินเทียนจากทุกทิศทาง ผู้เชี่ยวชาญกว่าร้อยคนรวมพลังเข้าด้วยกัน โดยมีแม้กระทั่งเขตแดนปรินิพพานอยู่ด้วย จึงทำให้พวกมันกลายเป็นภาพที่น่าสะพรึงกลัวไปในทันที หลินเทียนไม่ได้หันมองไปทางพวกเขาเลยด้วยซ้ำก่อนจะส่งตาประทับมังกรออกไปรอบทิศทางพร้อมทั้งปรากฏลำแสงสังหารมากมายป่วยพุ่งขึ้นจากใต้พื้นพริบตาเหล่าศัตรูที่กำลังพุ่งเข้ามาต่างก็ได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรงพร้อมทั้งแหลกสลายหายไปเป็นเพราะว่าแม่น้ำแห่งนี้มันไม่ธรรมดาดังนั้นเขาจึงได้อาศัยพลังของตาประทับมังกรควบคุมพลังของมันทำให้ศัตรูทั้งหลายไม่สามารถต้านทานได้แม้แต่น้อยและส่งผลให้ศัตรูส่วนใหญ่พากันตกตายลงทั้งหมดหลินเทียนได้โบกมือของเขาเพื่อส่งตาประทับมังกรออกไปเก็บกู้อัญมณีที่อยู่ใต้แม่น้ำนั้นขึ้นมา มันเป็นแร่สวรรค์จริงๆด้วยเขาได้พึมพำกับตัวเองแร่สวรรค์ขนาดเท่ากับกำปั้นซึ่งอัดแน่นไปด้วยพลังฉีอันเข้มข้นถึงขีดสุดการที่ได้พบมันที่นี่ทำให้เขาสามารถหลอมอาวุธสวรรค์ได้แล้วธนูสวรรค์ที่เป็นอาวุธสังหารระยะไกลแบบนี้มันจะต้องเป็นอะไรที่ร้ายกาจไม่เบาแน่ๆ